อุ้ย รถมา สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น ค่ำคืน เราจะกลับกล้องยังไงอ่ะ นี่กลับได้ละ ปีนี้ไม่เห็นต้นคริสต์มาสเลย ไม่เห็นก็จัดต้นคริสต์มาสเลยปีนี้ หรือมันเร็วเกินไป <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านทุกคน นี่ก็กำลังเดินกลับบ้านนะ เพราะว่ามาเสี่ยงดวงหน่อย มาซื้อลอตเตอรี่นะคะของ ยูโรมิญอง วิ่งมา ตอนเดินก็เหนื่อยหน่อย คนอื่นเขาเดินกันฉับฉับฉับ ตอนมาก็วิ่งนะ แต่ตอนเดิน เดินกลับค่อยๆเดิน เพราะว่า120 ล้านยูโรนะคะทุกคน ก็เลย นึกขึ้นได้รีบมาเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะหยุดให้เราซื้อ กี่โมงเนาะ แล้วก็ ไปจด แต่มันไม่ ไปจดแล้วมันไม่ จดไม่เป็น <laughs> โอเคไม่ค่อยได้เล่น จดไม่เป็นก็ ไม่ได้เล่น ก็เลยให้เขาเอา machine เนาะเครื่องไม่รู้จะถูกหรือเปล่า ซื้อ30 แฟรงค์ ผู้ชายให้สตังค์ ผู้ชายให้สตังค์ไปซื้อ ก็บอกมึงถูกแล้วมึงบอกกูนะ เสี่ยงดู120อ๋อแว่นตาอยู่ไหน เอามาแล้ว เดินกลับบ้าน วันนี้ไปเล่นสปอร์ตกับลูกชาย ทำข้าวมันไก่ไปเลี้ยงเขา5 คน ไก่ทอด ไก่ทอดข้าวมันไก่ไก่ทอด โอ้ยสวัสดีค่ะ พี่น้องๆ ทุกคนเดี๋ยวใส่แว่นตาแว่นอันนี้สำหรับ ที่มาเที่ยวต่างประเทศเหรอ อ๋อไม่ใช่ค่ะ อยู่ที่นี่ โอ้ ตึกนี้เขาสร้างเสร็จละ วิ่งมาซื้อ ลอตเตอรี่เผื่อเราจะมีโชคเนาะ เอา ข้าวมันไก่ไปเล่นสปอร์ตกับเขา ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็พัก เที่ยงก็คุยกันนะว่าโอ้โหลอตเตอรี่นี่มันถูกยากมากเนาะ ขึ้นมาตั้ง120 ฝ่า120เท่าไหร่ ยูโรล้านเนาะ120 ล้านยูโร เสี่ยงดู ก็ซื้อ30 กว่าแฟรงค์ <laughs> เขาให้สตังค์มา เดี๋ยวกลับหลังกลับหน้า โอ้ยหนาวเย็น วิ่งมากลัวจะไม่ทัน กลัวจะไม่ทันว่า ไม่รู้ว่าเขา หยุดให้ซื้อเท่าไหร่ ก็เลย ขึ้นไลฟ์ไปด้วย มืดเร็ว มืดเร็วมากกี่โมงแล้วไม่รู้5 โมง6 โมง สักพักหนึ่งเมื่อกี้นี่รถติดมากเลย เพิ่งจะหายติด สวัสดีค่ะขอขอบคุณมากนะคะที่มากดไลค์ให้ ตอนไปวิ่งเอา กลัวไม่ทัน ตอนกลับเดิน ไม่ค่อยเดินกันเลยขึ้นไลฟ์ไปด้วย เจอเพื่อนบ้าน กลับหน้ากลับหลัง ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก แต่เราวิ่งไงเรากลัวไม่ทัน120 ล้านนะ ยูโร เราก็ เสี่ยงดู เขาบอกลองดูอ่ะฉันให้ <laughs> ลูกเขาจะให้ <laughs> ก็บอก ก็เลยบอกว่าถ้าเราถูก ขึ้นมา ฉันให้ทั้งหมดเลย ให้ลูกชายนะ Bonsoir Ça va? Oh,
Ça va?
oui, je courais
Courir?
pour aller acheter loterie Euro million.
Hein? Ouais, il faut parce qu'il y a beaucoup.
Il est combien? 120?
Ça va bien, hein?
Oh, ouh.
Ça va,
Normalement, je joue pas, mais cette fois, j'ai été discuter avec mon fils. Il dit, oh, maman. Bon, je dis, ok. Oh, ça y est.
Ça va, Thaïlande?
Ah, c'est difficile.
La famille, ça va, famille?
Ah, famille, oui, oui.
Ça va?
Mhm.
Parce que j'ai vu sur la télé,
Et puis,
beaucoup d'eau, beaucoup d'eau, beaucoup d'eau.
hein?
Des maisons qui tombaient et tout.
Qui?
J'ai vu sur la télé qu'il y a beaucoup d'eau.
Ah, en Thaïlande.
Thaïlande,
Oh oui,
Thaïlande, ah, tout là, là, à côté.
c'est catastrophe. C'est triste.
Ouais.
C'est tellement triste. Oh là là, problème politique tout. Ah, vous regardez aussi la télé.
Ouais, j'ai écouté sur la télé portugaise.
Oh là là, moi j'ai pleuré beaucoup.
Ouais, c'est
Oh. Bon, si j'ai gagné Euro million, je vais en Thaïlande,
Je reste là.
aller aider. Non, c'est mieux ici.
C'est mieux?
Non, j'aime bien ici.
Ah, mais vous amenez là-bas
Non, c'est vraiment,
pour la famille. Amenez l'argent pour la famille.
si j'ai gagné 120 millions, je vais aider.
Voilà, exactement.
<laughs> Et puis moi, je reste toujours là. <laughs> Bonne soirée. Et puis votre femme, ça va?
Ça, moi, elle est toujours hôpital, à Genève.
Ah, ah.
Ouais. Moi, j'ai toujours mal au dos. C'est bon maintenant pour me faire les messages.
Moi, c'est difficile encore.
C'est difficile.
Tu parles la forque, même couper, faire les vaccins, c'est très difficile pour moi.
Avec les machins là que vous faites.
Oh, oui, c'est pas encore le 7, j'ai allé faire la radio.
Et puis moi, j'ai plein de choses pour dedans. Des plein, plein, plein. C'est ça la vie.
Ouais.
Un malade, et puis c'est l'autre malade, l'autre malade.
Mais votre fils travaille, votre fils?
Yann, il est ouvert fitness là.
Ah, fitness. Ah.
Bonne soirée.
Au revoir, bonne soirée. Ouais,
โอ้ย ตกใจนะ หยุดคุยกับเพื่อนบ้านถึงบ้านละ โอ้ ถึงบ้านแล้ว เปิดไฟก่อน มาวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่มา เกิดรวย ภรรยาเขาก็เป็นมะเร็งเนาะก็ไปรักษาตัวก็โอ้เศร้า เขาก็เป็นมะเร็งแล้ว เขาไปอยู่โรงพยาบาลแกก็อยู่คนเดียว ลูกก็กลับโตกันหมด พอจะสบายก็โรคกระทับโถมก็คุยกันบอกฉันก็โรคนู้นโรคนี้เหมือนกัน ถ้าฉันถูกหวย <laughs> ฉันก็จะเสีย แกก็บอกแกก็ซื้อ เดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์ใหม่ โอ้หน้ามืด เหนื่อย ไปเล่นสปอร์ต ใส่ชุดนอนไป ว่าจะทำคอนเทนต์ตั้งแต่ว่าจะนั้น นุ่ง ลืมไป ลืมไปไงใส่กางเกงเทนกางเกง มันหนาวเราก็เลยใส่กางเกงขายาวแล้วก็ใส่ชุดนอนข้างล่าง เปลี่ยนแต่เสื้อข้างบน ลืมเปลี่ยนข้างล่าง เขาค้ำกันนะว่าจะถ่ายสักหน่อยเถอะทำคอนเทนต์สักหน่อย จะให้เพื่อนๆเห็นหน้าผู้ชายสักหน่อย <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่าย เพราะว่าลูกชายบอกมาม่าเออ เราจะทำคลิปทำอะไร ตามใจไม่ได้เนาะตอนนี้ลูกชายเขาก็จะให้ไปเล่นทุกวันพุธ ให้ออกกำลังทุกวันพุธแต่ให้มาม่าเตรียมตัวหน่อย เสงี่ยม เตรียมตัวหน่อยไม่ใช่อะไรเสงี่ยมเตรียมตัว <laughs> คือให้วางตัวนะให้วางตัวหน่อยคือว่า เออ ไม่ต้องพูด <laughs> ยิ้มอย่างเดียว คือว่า เดี๋ยวคนเวลาเล่นกีฬาเนาะ ต้องฟังครูอย่างเดียว คืออย่างอื่นไม่ต้อง ก็เลย บอกงั้นแม่อยู่บ้านแม่ก็ไม่ได้พูดอะไร มานี่คนเยอะแยะก็ไม่ให้พูดบอกพูดได้ แต่เวลา1 ชั่วโมง ต้องฟังครูอย่างเดียว แล้วก็เล่นตามครูสอนนะ ก็เลย แล้วตอนนี้ผู้ชายเขาจะเป็นคนจ่ายให้ก็บอกอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่ง น้องนกกระทาสวัสดีจ้า พี่นี่น้องนก สวัสดีทุกคนนอกจากน้องนก เดี๋ยว พี่นีขึ้นใหม่ ตอน1 ทุ่มของที่ประเทศสวิตเนาะอีก อันนี้ก็จะ5 โมงจะ6 โมง เดี๋ยว ขอบใจนะคะ น้องนกกระทา เดี๋ยวรอแป๊บนางนกกระทาเพิ่งจะมากดไลค์เหรอเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด ทำไงอะพี่นีกำลังจะถอดทีละชิ้น โอ้ย ไปซื้อลอตเตอรี่มาน้องนกกระทาเดี๋ยวคุยแป๊บเดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวไลฟ์หลุด <laughs> เดี๋ยวไลฟ์หลุดกว่าจะได้ ขอบใจนะคะน้องนกกระทา ไปเล่นสปอร์ตกับลูกก็ให้ไปเล่นนะไปเล่น คนเหรอมีห้าคนหกคน ในช่วงตอนบ่ายโมง เออ เที่ยง เที่ยง15ถึงบ่ายโมง15 ชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยทำข้าวมันไก่ไป ข้าวมันไก่อู้ ไก่ทอด เหลือนิดนึง ไก่ทอด ข้าวมันไก่ ไก่ทอดหอมอร่อย มือ ไม่สะอาด ก็เลยนั่งกินข้าวกัน กินข้าวกันแล้วเราก็คุยถึงเรื่อง นู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะ บอกชีวิต <laughs> ชีวิตนี้นะ เขาก็ถามอาการเนาะเขาก็ถามอาการว่า ลูกชายกับเด็กๆเขาก็ถามที่นั่งกินข้าวกันเนาะเขาก็ถามว่าเป็นยังไงหลังจากผ่าตัดดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย พี่นีก็บอกถามลูกชายสิเพราะลูกชายเป็นคนคุยกับหมอพี่นีเป็นคนไข้เป็นคนป่วยแต่ลูกเป็นคนคุยกับหมอ ได้เลขอะไรคะ คือว่าจะขีดขีดไปเรื่อยๆเนาะเพราะมันถูกยากยูโร มินยองอ่ะ หวยของยุโรปอ่ะ ถูกยากมันมี5ตัวกับ1ดาว แต่มันมี52ตัว แต่มันมีแค่5ตัวที่เราจะต้องถูกกับ2ดาวเนาะที่มันจะถูกแจ็คพอต มันก็ยากเนาะมันถึงได้ขึ้นอ่ะเพราะว่าทุกงวดถ้าไม่มีคนถูกมันก็จะขึ้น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 มาแล้วตอนนี้มันขึ้นมาเป็น120 ล้านยูโร มันไม่มีคนถูกนะมันไม่มีคนถูก ตอนนี้คนเขาก็อยากได้เนาะเขาก็อยากได้เขาก็ซื้อ <laughs> ก็คุยกัน ก็เลยบอก ยันเขาก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าแม่ฉัน เขา มีหลายโรค <laughs> พี่นีก็เลยพูดไปว่าโรคที่มันป่วยหนักก็คือโรคซับจางของแม่นี่แหละ ที่แม่นอนตัวขึ้นตัวลงตัวลอยแม่ไม่อยากได้เงินของคนอื่น แม่อยากได้เงินจากสวรรค์จากฟ้าจากเทวดาส่งมาให้ ของคนอื่นเพราะว่า ทุกคนเขาก็จะต้องทำงานเนาะทุกคนเขาก็จะต้องเหนื่อยเนาะฝ่าจะ มีเงินได้เนาะ <laughs> ก็เลยบอกว่าแม่อยากได้เงินเทวดา ส่งมาให้อ่ะ <laughs> ก็เลยแล้วก็บอก ก็คุยกันก็บอกอู้ลอตเตอรี่อยากถูกลอตเตอรี่เขาบอกเขาบอก120 ล้านยูโรขอบใจนะคะน้อง นกกระทา <laughs> คุณมงคลสุทธิวันสวัสดีค่ะ ก็เลยบอกอยากซื้อเนาะ <laughs> อยากซื้อแต่ไม่มีเงิน <laughs> ใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้พูดตรงๆแหละ <laughs> คนแฟน ไม่ใช่แฟนนะไม่ได้เป็นแฟนกันคนที่มาจีบเนาะ เขาก็เป็นลูกศิษย์ของลูกชายเขาก็ เธอจะซื้อเท่าไหร่ มันเขาก็ไม่เคยซื้อนะ คนสวิสเขาไม่ค่อยเล่นหวยกันหรอก คนที่เขา ทำงานกันเนาะเขาหวังกับการงานของเขาเขาไม่เขาคิดว่ามันถูกยากในลอตเตอรี่เขาคนสวิสเนี่ยส่วนน้อยที่เขาจะเล่นส่วนใหญ่คนแก่ๆเขาก็จะขูดกันแก้เหงา แต่เด็กๆหรือคนทำงานอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ก็ โอ้มันก็น่าเสี่ยงนะเขาก็เลยให้มา50แฟรงค์ <laughs> พี่นี้ก็ซื้อไป30กว่าแฟรงค์ก็เก็บติดตัวไว้ <laughs> ตอนนี้มันขีดไม่เป็นเนาะจะขีดยังไงนะ จดแล้วแต่เขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้ ว่ามันใช้ไม่ได้ จะบอกจะทำยังไงล่ะเขาบอกมันต้องแก้แล้วคนเขาก็ต่อแถวกันข้างหลังเนาะเขาก็ซื้อคนซื้อเยอะเพราะมันรางวัลมันใหญ่มันเยอะไงคนเขาก็ต่อแถวกันซื้ออย่างอื่นด้วยนะเราไปซื้อร้านขายบุหรี่เนาะร้าน มันจะขายลอตเตอรี่ขายอะไรเงี้ย เออทีนี้เวลามันก็จะนั่นแล้วเราก็บอกเออให้ machine ทำจะให้เครื่องเขาจดให้ ก็เลยซื้อ30กว่าแฟรงก์ก็เลยบอกโอ้ย ขอให้ฉันถูกเด้อ machine เอ้ย ฉันอยากมีความหวังเสียงตั้ง30ฟ้า เงินของเขาเนาะ ก็เขาถูกก็ สวรรค์ส่ง ต่อชีวิตขึ้นมา ก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าฉันถูกหวยนะ ฉันไม่ช็อกไปซะก่อน โรคทุกโรคฉันก็คงหาย ไม่หายไปจากโรคฉันก็ โรค หัวใจเป็นแบบเหมือนเป็นคนที่แบบหัวใจล้มเหลวอะ หัวใจแบบ มันเหมือนกับว่า ไล่ฟ้าหาความสุขอะ ไล่ไล่ ไล่ นรกออกจากในอกหรืออะไรอะ ก็เลย เวลานอนเนี่ยใจมันจะหวำหวำแล้วเราก็ ต้องเปิด YouTube บางทีเราก็นั่งร้องเพลง เออเออ แล้วทีนี้การที่ว่าหูตาเราไม่ดี เวลาเราจะเขียนอะไรเราก็ไม่ค่อยจะมีแรงจะเข้าไปทักทายเพื่อนฝูงอะไรมันก็จะยากเนาะ แล้วตอนนี้เวลากลางคืนเนี่ยสมองมันก็จะไม่ค่อยนั่น จะขึ้นไลฟ์ก็ไม่ นั่น มันทำอะไรไม่ได้แล้วมัน เศร้าไปหมดเนาะมันนั่งหรือว่านอนมัน อยู่ไป จะดื่ม จะลุกขึ้นมาดื่มไวน์สักแก้วก็กลัว เรายังป่วยอยู่นะ อยากดื่ม ดื่มไปเดี๋ยวก็กลัวติดลมอีกเดี๋ยวก็ไม่ต้องไปไหนกับเขาอะไรเงี้ย ดื่มแล้วมาขึ้นไลฟ์หาเพื่อนคุยอะไรเงี้ยบางทีคนดื่มเวลาเราดื่มเนี่ยการพูดการจามันก็จะต่างกันเนาะเราก็เลยกลายเป็นว่า เหงา เพื่อนฝูงก็ไม่อยากคุย ไม่อยากคุยกับใคร ผู้ชาย ผู้ชายเมื่อวานนี้ฝืนใจไปนะ ฝืนใจไปนะฝืนใจออกไปทานอาหารกับผู้ชายป่วยด้วย ไม่สบายด้วย เออเขาก็จีบเขาก็แอบชอบเรามาเป็นปีปีสองปีแล้วมั้ง เขาก็อุตส่าห์ดีใจเนาะที่ว่าเราไม่ห่อหมกกับลุงจ่อย เออมาเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ ลูกชายเขาก็บอก พอเขากลับกันหมดเนาะก็ขึ้นไป เออเออไปเออ เออห้องทำงานลูกชาย ห้อง พักผ่อนเขาอะ ก็คุยนิดเดียวบอกก็แล้วแต่มาม่า ก็ลองเปิดใจลองคบสักอย่างใคร เขาก็ดูดูไป เออแม่จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียว จะได้มีเพื่อน บอกเกิดเขาทิ้งแม่อีกอะ แม่แม่จะอยู่ได้แม่ลูก ไปกับเขาแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ เขา ผู้ชายที่แบบนี้แม่ก็อยากได้อยู่นะ แต่กลัวเขาจะอยากได้แม่ไหมจริง เขาบอกไม่ต้องกลัว กลัวอะไร แค่นั้นแล้วก็บอกงั้นแม่กลับบ้านแล้วลูกเดี๋ยวแม่ไปนอนคิดก่อนเดี๋ยววันพุธแม่จะมาใหม่ตั้งหลัก เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะขอบใจน้องนกกระทาค่ะสวัสดี ทุกท่านทุกคน เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำหน่อย